สวัสดีครับพี่ๆ พบกับผม อาร์มชี้มวยเด็ด ทรรศนะมวย 2 คู่ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคม 2568 ในศึกเพชรยินดี
คอมวยห้ามพลาด มันทุกศึก เดือดทุกคู่ รวมมวยเด็ดจากทุกเวที ศึกต่อศึก หมัดต่อหมัด ดูมวยไม่อั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดคุ้มทุกวัน
คู่แรก ยิ้มสยาม ทอเทพสนกวน พบกับพลอยมงคล จอเมืองศรีชกกันในเวทพิกัด 112 ปอนด์ คู่นี้ชอบไปทำมุมแดง เจ้ายิ้มสยาม ทอเทพสนกวน เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง หลักเหลี่ยมเชิงมวยดี ออกแข้งซ้ายได้หนักได้แรงจัดว่าเด็ดเลยทีเดียว จังหวะการออกอาวุธออกได้สวย ดักเตะดักต่อย รัดคอตีเข่าแทงยัดไส้ ต้นต้นดีไปปลายต้องมาลุ้นกันว่า จะยืนระยะได้หรือไม่ แต่ถ้าเจ้ายิ้มสยามออกอาวุธแข้งได้หนัก เข้าออกอย่างรวดเร็ว ผมมองว่าน่าจะมีลุ้นเอาชนะเจ้าพลอยมงคลไปได้นะครับ มาต่อด้วยคู่ที่ 2 แคนชัย พันดักรัตนบุรี พบกับเพชรรุ่งสกเอกวิน ชกกันในเวทพิกัด 123 ปอนด์ คู่นี้ชอบไปทางมุมน้ำเงิน เจ้าเพชรรุ่งสกเอกวิน เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่อง หมัด เท้า เข่า ศอก ออกได้หมด เป็นมวยที่ออกอาวุธหมัดได้หนัก ฟันศอกได้แรงและอันตราย ยิ่งต้นยก ออกอาวุธได้หนักแรงและคมทุกลูก ผมมองว่าเจ้าเพชรรุ่ง น่าจะมีโอกาสต่อยหลับต่อยลน ลุ้นนับลุ้นน็อกพลิกเอาชนะเจ้าแคนชัยไปได้อย่างแน่นอน